แล้วมาแล้วนี่ มาแล้ว มาแล้วเป็นหนึบๆ อร่อยนะบอกตรงๆว่ามันเป็นกับแกล้ม
ขอดมก่อน อืม
เหม็นดั้งตัวเองไหม
เอ้ยอื้อหือ
อืม
กลิ่นวาซาบิคือแบบว่าขึ้นมากเลยอะ
กับแก้มเลิศเลยเลิศเลย
เออเขาเลยเลย
แล้ววาซาบิมันจะมาทีหลัง <laughs> เออ อร่อย ขึ้นสมอง
อืม
อ่ะอีกคำหนึ่งคำหนึ่ง
เฮ้ยอร่อยดีว่ะ
อร่อยอร่อย
แต่
กับแก้มที่ต้องกินกับเบียร์เนาะ
ว่ามัน
อ่า
อันนี้ตัวมันนะทุกคน เอาอย่าง
อืม
ฟินมาก
แล้ววาซาบิจะมาทีหลัง
อืม
เป็นทุกชิ้นเนาะเป็นทุกชิ้น อร่อยกรึบๆแล้ว มันเป็นหวานหวานหนึบหนึบ
ขึ้นมากทุกคน
กินได้ยัง วาซาบิจะมาทีหลัง มีความหวาน หนึบ แล้วก็ไม่กลิ่นผมนิดๆนะ แล้วมันมาทีหลัง มันโล่ง ตบเบียร์